มันบ่แม่นขนม
เก่งจังเลย
นั่งพับเพียบเล่น
อ่ะไหนใส่ให้แม่ดูอีกหน่อย หู <gasps> ทำไมเก่งจังคะ ไหนใส่ให้แม่ดูหน่อย เอาไปออกทำไม ใส่ถูกแล้วนี่ <laughs> ล่า ให้น้องเล่นด้วยลูก
เอา
ล่า โอ้ก่อนเรียนอยู่โอเคค่ะ
ก็เรียนอยู่
อู้ <gasps> เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ
โอ้เก่งเก่งเก่งทาราตบมือ
ป้าทำไมดราก้อนเก่งขนาดนี้เนี่ย
ตบมือ ทาราตบมือให้พี่ก้อนหน่อยทารา
ล่า ไอ้ก็
กวนเนาะก่อนทารา
โอ้ทาราทำไมกวนพี่ดากันเลยเนี่ยฮะ
เอาไปเร็วๆลูกลามจิอม
เออ น้องล่ากระดูดอมหมานั่นแหละ เอ้า ใส่ให้แม่ดูอีกหน่อยค่ะ ไหนคะ คนเก่ง
มันเริ่มหันมาคุยกันดูเฮาเป็นยังไง
อู้
มันเป็นยังไง
อุ้ยเก่งจังเลย
จะเอาอะไร
ไหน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 
เอ๊ะ
โอ้โอ้
ทาราง่วงแล้วเหรอ
ใส่ได้ไหมน่ะ
พูดนะ
อุ้ย เอาออกแล้ว เอาชี้ไม่ใช่อะค่ะ อ่ะเมียบเลยน้องล่าเมียบเลยน้องล่าอยากกระดึบกระดึบแล้ว
ไอ้ก้อนเอาไปเชื่องไว้เรื่อยๆก้อน
โอ้ย โอ้ย
ร่างจะกวนเลยเนาะก่อน
เอ๊ะฮารากระดึบมาแล้วฮารากระดึบมาแล้วพี่ มาแล้ว มาแล้ว กระดึบมาแล้ว ทารากินไม่ได้นะ ลาลาไปเล่นตุ๊กตาน้องหมานู่นน่ะลูก อันนี้ของพี่ดา
ก้อนเก็บเร็วๆก้อน ใช่ละ
โอ้เก่งจังเลย เอาเก็บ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 น้องดาทารามาแล้ว
มันได้อยู่บ่ล่ะ
ได้หนึ่งอันไง
แล้วมันก็เครียดเลย
ทารากระดึบเก่งมากเลยนะหุ่นนั่นยกข้อพอพูด
เอาหัวซักพูดนะ
พูดอ่ะโอ้ย ไป เอาคุณอาคารน่ะ
เปล่าด้วยสิ แหมมันกินบ่ได้ นูนูนู
น้องดราก้อน โอ้ไหนไหนขอแม่ดูหน่อย ไหนทำได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ เก่งจังเลย ได้ตั้งหลายอันแล้ว โอ้ นี่มันฝึกสมาธิชัดๆเลยเนี่ย นิ่งเลย เอาทาราก็คานมาแล้วดูดิ ทาราเก่งจังเลย
เอามาพี่เอาพี่หันมาพี่ไอ้กัน เออ
หัน หันอีกแล้ว
น่ากวนเลยโอ้
เอาหันแล้ว เอาน้องทาราคานตาม เอาทาราคานตาม โอ้โห ทาราก็เก่งนะเนี่ย โอ้โห ให้น้องเล่นด้วยหน่อย ทารามานี่ แม่อ่านนิทานให้ฟัง เอ้าพี่กัน โอ้โห ได้ตั้งหลายอันแล้ว ทำไมน้องก้อนเก่งจังเลยคะ โอ้ไหนไหนสีม่วงอยู่ไหนไหนแม่ขอดูสีม่วงหน่อย ที่แม่สอนเมื่อเช้าน่ะ เอาเมื่อกลางตอนกลับมา ไหนสีม่วง ไหนสีม่วง อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ไหนสีม่วงอยู่ไหน สีม่วงอยู่ไหน สีม่วงอยู่ไหน ไหนคะ โอ้โหโอ้ เก่งจังเลย เอาแล้วไหนสีดำล่ะ ไหนสีดำที่แม่สอนอยู่ไหน สีดำอยู่ในถาดหรือเปล่านะ อยู่ในถาดใช่ไหมที่หนูใส่ไหนคะอู้ เก่งจังเลย วันนี้สอนดราก้อนสองสีนะคะ คือสีม่วงแล้วก็สีดำเห็นไหมน้องดราก้อน